มูลนิธิพลังแห่งชีวิตจัดพิธีไหว้ครูและทำพิธีเปิดป้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายกิรติสมคิด อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตจัดพิธีไหว้ครูและพิธีบวงสรวงจุดเทียนหนุนดวงพร้อมเปิดป้ายมูลนิธิพลังแห่งชีวิตณบ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่ง หมู่เก้า บ้านหนองหว้า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดป้ายมูลนิธิพลังชีวิต โดยในมื้อนี้มีประชาชนและลูกศิษย์ของอาจารย์เอกเดินทางมาจากหลายพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศ บ่ว่าจะเป็นมาจากทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน และชาวต่างชาติ เช่นชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ได้เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนหลาย สำหรับการรักษาโรคทางเลือกโดยพลังจิตอาจารย์เอกกล่าวว่าตนเองเคยบวชเรียนมาก่อน จากนั้นได้บวชเป็นฤาษี ได้ฝึกนั่งสมาธิจนเหตุให้จิตนิ่ง และต่อมาจึงทดลองใส่พลังจิตรักษาอาการป่วยของคนไข้ และเหตุให้คนไข้หายจากอาการป่วยเป็นจำนวนหลาย และได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นแพทย์แผนปัจจุบันรักษาแล้วบ่หายขาด หรือผู้ป่วยที่ต้องการหลีกเลี่ยงการผ่าตัด บ่ว่าจะเป็นโรคกระดูกทับเส้นหรือว่าปวดเมื่อยปวดตามร่างกาย แต่พอตนเองได้รักษาให้ผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยหายจากโรคที่เป็นก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แต่คิดว่าหากตัวเองเพียงคนเดียวคงช่วยเหลือคนบ่ได้เท่าใด เลยเปิดรับลูกศิษย์ที่สนใจเข้ามาเรียนและนำวิชาไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อๆไป นอกจากนั้นในมือเปิดป้ายมูลนิธิพลังแห่งชีวิตทางมูลนิธิได้แจกทานโดยแจกข้าวสารอาหารแห้งบ่ว่าจะเป็นไข่ไก่ข้าวสาร มาม่าปลากระป๋อง น้ำปลา น้ำมันพืช น้ำมันหอย เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้จำนวนกว่า ห้าร้อย ชุดสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการให้อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตรักษาสามารถโทรสอบถามและนัดหมายเวลาทำการรักษาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า
ไม่ต้องยกมาตรงนี้เดี๋ยวเขาเดินไปเองไม่ต้องยกมาไม่ต้องยกมา
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ทีมชาติไทยนะครับในกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่ประเทศกัมพูชากรุงพนมเปญนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรเราใส่สุดพลังครับเสียงแหบเสียงแห้งเรา
โรคเยนะสุเขนะจาปัจฉิมายติสาภาเคโสปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอุตรยติสา นะจา เจิญเทวีเอจงเสด็จมารับเครื่องพวกสหารพลาหารอนโรดแล้วในแดงลา บัดนี้ข้าพเจ้าจะได้ขาดปมน้ำโมเงินล้านดอกไม้บานเงินมานะจารีติอุเมียมิไม่สุตังสุนะพุทธัง